ยี่หุบ อันนี้ต้นละมุดเป็นทุเรียน
หนู
ค่ะ
หนูต้นนี้นะให้เขาตัดทิ้งซะเด้อ ลีลาวดีเนี่ยสองต้นน่ะนะป้า
อ๋อลีลาวดี
ตัด เขาตัดกิ่งมันป้าก็เลยเอามาชำๆมันก็โตโตตัดทิ้งถ้าเอาไว้แต่เงาะก็พอ
อันนี้เงาะ แล้วเนี่ยค่ะคุณป้ากินได้ไหม
ได้
เป็นยาอย่างดีเลยแต่หนูเป็นยา
อ๋อ
มันเปรี้ยวๆหวานๆอ่ะกินกับพริกเกลือ
ไม่ เปรี้ยวหรอกฝาดฝาด แต่เขากินกันดี
เป็นยา
เขากินวันละอะไรล่ะ
อืม
7 เม็ด9 เม็ด
เงี้ยลองเก็บให้คุณตาดู
เอาดำดำลูกดำดำ
อ๋อต้องกินดำๆเหรอคะอ๋ออย่างนี้เหรอคะมันไม่เน่าเหรอคะ
อันนี้ก็ได้ครับเนี่ย
ไม่
อ๋อ
แดงๆเนี้ย กินกับพริกเกลือ
ลูกว่าป่ะคะ
ไม่ใช่ค่ะเขาเรียกมะม่วงหาวมะนาวโห
ไม่ใช่ มะนาวโผ
อ๋อ
มันเป็นยาหรือเปล่า
โอเคสีดำกินแล้วง่วงสีแดงกินแล้วไม่ง่วง
เอาลูกใหม่ จ้ะ
เอเนี่ยเอาลองเอาเก็บไปดิอย่างนี้กินได้เป็นยา เอาไปให้อากงดู
หนูก็บอกเดี๋ยวก็เป็นลูกแล้วเพราะว่าหลายปีแล้วแต่ว่าลองกองเลี้ยงยากเด้อ
ลองกอง เนี่ยเหรอคะ
จ้ะมันเลี้ยงยากเหมือนทุเรียน
อืมโอเคงั้นต้องดูแลทุเรียนกับลองกอง
ต้นนี้ก็ตัดทิ้งจ้ะมันนะ แก้วขมิ้น
มะม่วงแก้วขมิ้น
จ้ะอันนี้แดงจักรพรรดิ
อ่าฮะ
เนี่ยเดี๋ยวหนูให้เขาแต่งให้หน่อยเด้อ
ค่ะค่ะ
เขาแต่งที่ว่า
ไม่ให้มันชนกันใช่ไหมคะ
ให้ สางๆให้มันโล่งๆหน่อยแล้วมันจะได้
ค่ะ
แล้วก็ซื้อไอ้ปุ๋ยกระพัดแดง
ว่า
ค่ะ
ลูกมันจะแดงๆเหมือนแอปเปิลแต่มันไม่แดงมากแต่หนูให้เขาสางกิ่งเด้อกิ่งเล็กๆเล็กๆเนี่ยที่มันแซมเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าอย่างกิ่งที่มันแซมๆอย่างนี้ต้องตัดแต่งมันตัดแต่งมันแล้วก็เอา ปุ๋ยขี้วัวมาใส่
ล้อมมัน
จะให้น้าแกใส่ให้ก็ได้ซื้อมา
ค่ะ ค่ะ
ใส่แล้วก็ ซื้อฟูรดานมาไว้ด้วย
อะไรนะคะ
ฟูรดาน
ฟูรดาน
บูรดาน
ต้องมาโรยเดือนหนึ่ง2 เดือนก็มาโรยเด้อไม่งั้นไอ้ด้วง
อืม
แต่ไม่ใช่ปูนขาวนะใช่ปูนขาวไหมไม่ใช่เนาะคนละอย่าง
ใช้ฟูรดาน
บูรดาน
อืม
ปูนขาวไม่ค่อยอยู่
ค่ะ
นะ
ไอ้ด้วงหัวดำๆอ่ะ มัน
เออเนี่ยมันต้องใส่ทั้งนั้นก็ใส่ต้องใส่ไอ้ทุเรียนด้วย
ใส่ทุเรียนจ้ะทุเรียน
ปู
อืม
เนี่ยใ
รดาน
ส่ทุกเดือนหรือว่า2 เดือนทีใส่โรยนิดๆนะเด้อ
ค่ะ
ให้หนูเขาหน่อยเพราะเขายังไม่
แต่
<laughs> ค่ะ
รู้
บ้านสมิธเขามันจะมียาทางใบเลยนะพวกทุเรียนนะบ้านสมิธนะ
หื ใช่ทุเรียนต้องฉีดด้วย
เขาฉีดใบด้วย มันมีใบ
มีถังอยู่ถังก็เอาไว้ให้หนูเขาอยู่
ค่ะ
พัดแดง
ลูกใหญ่ๆ
กินอร่อยจ้ะลูก
อืม
เห็นลูกมันอยู่มันก็ขึ้นทุกปีนะ
ใหญ่ๆแดงๆ อันนี้ ไอ้แก้วขมิ้นเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ที่เขาขายตามรถเข็นสีเหลืองๆอ่ะหนู ที่เขาสับ
อืมอืมฝรั่งนั้นใช่ไหม
ฝรั่งจ้ะถ้ามันลูกเท่ามะนาวก็ห่อเด้อ
ห่อไว้ค่ะ
อันนี้เรียกฝรั่งอะไร
ถ้าไม่ห่อแล้วไม่ได้กิน
ได้ค่ะ
ฝรั่งที่นกว่า
จ้ะ มัน
ฝรั่งบ้านนอกเราแบบธรรมดาแล้ว
ไม
เป็นฝรั่งพันธุ์ไหม
่ฝรั่งพันธุ์ดีๆนี่แหละป้าซื้อมาปลูก
เนี่ย
อืม
มหาชนกมาทาบอีก
ตอน ครับตัด
แต่ต้นมันนะมันเป็นมะม่วงแก้ว
อืม
แต่อันนี้มันเป็นมหาชนก อันนี้สะเดาเนี่ยสะเดาจืด
ค่ะ
ถ้าตัดให้มันต่ำๆแล้วมันจะได้
อะไร
ติดกันเนาะ
แต่
จ้ะ อะไรล่ะเจ้าคุณทิพย์เจ้าคุณทิพย์
ค่ะ
เปลือกมันจะไม่คือเขา
ค่ะ
เจ้าคุณทิพย์
เจ้าคุณทิพย์
ลูกมันใหญ่ไหมที่เจ้าคุณทิพย์เนี่ย
ลูกขนาด
ไม่ใหญ่เท่าไรดอกเท่ามะม่วงแก้วเรานี่แหละ
ปั้น
อืม
แต่มากินอร่อย
นี่ ไอ้ต้นนี่ก็ ตัดทิ้งไปเถอะ
อันนี้ต้นอะไรคะ
มันเป็นยาแต่ว่ามันเป็นยาอะไรไม่รู้ยายนอมแกเอามาปลูก
อืม
อ๋อพันสาลี่พันสาลี่ฝรั่งเนี่ย
ฝรั่งสาลี่
จ้ะพันสาลี่
จะได้ว่าเม็ด
นี่ไอ อันนี้ก็ แต่งสางๆมันให้มันบางๆหน่อยเด้อ
บางๆมันไม่แต่
สงสัยมันจะมีลูกปีนี้แหละมันยังไม่ทันมีสักที
อันนี้มันอะไรเนี่ยมัน
ไอ้ มะยงชิด
มายงชิด
จาก
มะยงชิดค่ะ
มะยงชิดนะมี3 ต้นนั่นต้นหนึ่งนะป้าให้เขาแต่งแล้วเห็นไหมนะมันกำลังออกยอด
อืมค่ะ
เนี่ยสางมันหน่อยมันหนาไป
นี่มายงชิด
ถ้ายอดมันขึ้นสูงก็ตัดยอดมันเด้อแต่ว่าใช้ประโยชน์ไม่ได้เอาแล้วหอไว้มีคนรู้เพราะว่ามันเป็นไม้บก
ไม่ได้ อืม
อันนี้ลำไยก็สางๆมันหน่อยมันหนาไป
ค่ะ
อันนี้เงาะ
ค่ะ
เพิ่งปลูกไม่นาน
อันนี้อ้อยเหรอคะคุณป้า
แต่มีลูกแล้ว
อันนี้
จะ
อ้อย อันนี้อะไรคะ
อ้อย
อ้อย
อ้อยใช่ไหมโอเคหนูชอบทานอ้อย
อ้อยนี่อ้อยอะไรป้าอ้อยอ้อย
ไม่รู้ยายนอมแกเอามาปลูกตัดไปให้ช่างเนาะ
อ้อยกรอบไหม
อืม
ฟางช่างอยู่ตรงนี้แต่ก่อนป้าปลูกกล้วยป้าตัดไปให้ช่างเป็น รถ
อืม
นี่ถูกแล้ว
อ้อยที่ฝัน มันเลย
อันนี้แก้วมังกรแดงเด้ออันข้างหน้าน่ะขาวอันนี้มันจะเป็นสีแดง
ค่ะ อ๋อ
เน่ายัง นี่ก็ มันต่ำๆนี่ก็ตัดแต่งหน่อยเด้อ
ครับ
แล้วก็สางให้เข้าหน่อยมันหนาไป นี่เหมือนกัน เนี่ยมันคุมดินนี่
อันนี้ต้นเงาะเนาะ
จ้ะ กินไม่หวาดไม่ไหวอะ ดกจนแต่ว่าต้องฉีดยาเด้อถ้าไม่ฉีดยาแล้วมันเนี่ย
อืม
อันนี้ก็เอาออกนิดหน่อยไว้เพราะกำลังเพราะว่ามันยังไม่นั่นต้นกำลังใหม่
มันคุมดินนี่
เนาะ
อ๋อ
เอาแค่พื้น
นี่หนูชิมเด้อ
เงาะ ปาก
ยังค่ะคุณ
เงาะโรงเรียนเงาะปากช่องมั้ง
หนูมือเลอะอยู่
ใช่ไหมป้าอันนี้ของปากเงาะปากช่องใช่ไหม
อืม
จ้าเงาะหนูลองชิมสักลูกนี่จะอร่อยมากเลย
กรอบมันกรอบเลยนะ
เอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ชิมก่อนจะได้รู้ ว่ามันอร่อยแต่มันไม่งาม
ค่ะ
ปากช่องไม่ค่อยงามหรอกแต่ว่าลูกมันกรอบ
อันนี้ภูกินหมาก
สวยค่ะชอบ
ภูคนแก่กินหมาก
ทรงเป็นแบบต้นคริสต์มาส
อันนั้น อกร่องทองเด้อนั่น
ว้า
ไอ้น้อยนานะมันขึ้นเองหนูขึ้นเต็มจ้ะตัดแต่งเดี๋ยวมันก็ได้กินถ้ามันไม่
ดี น้อยหนาโลละ80ซื้อไม่ลงเลยค่ะตะกี้
ซื้อที่ไหน
หนูไว้ตรงปั๊มน้ำมันบางจากอะค่ะ
โอ้ยแพง หนูต้องไปตลาด
อ๋อ
เขามีตลาดนัด
ค่ะ
เนี่ย
อ๋อ
นี่มันไม่ดันกันก็เดี๋ยวให้น้าเขาตัดแต่งไว้แล้วก็เดี๋ยวจะได้กินนี่รอยมันเป็นลูกจนเนี่ย
ค่ะ นี่ไง
มันขึ้นเอง
นาดีละตรง
นี่
อ๋อนี่ไงที่น้องบอก
เนี่ยเดี๋ยวให้น้าเขาตัดแต่งให้ ตัดออกแล้วเดี๋ยวมันก็แตกแล้วมันก็จะ
ฝั่งของเขาออกหมดเลยนะแจกขึ้นใหม่เลยดีกว่าเพราะมันไปคุมของเขาด้วยนะ
จ้า
แดง
จ้านั่นแหละ
มันต้องเอาออกหมดเลย
อืม
ดูแล
แบบนั้นต้องทำอะไร
ขอบคุณค่ะ
เปรี้ยวถ้าสีแดงเปรี้ยว
สีแดงยังเปรี้ยวถ้า
อืม
แต่ดำ
ดำๆนะจะหวาน
ค่ะ
ๆตัว
เอาไปปั่นทำน้ำ
ส้มโอ
นี่นะอย่าลืมเด้อตัดแต่งให้หนูก็หน่อย
คือปุ๋ย ครับนี่มันต้องให้ต่ำเลยเลยนี่ อันนี้ลูกอะไรเนี่ยนี่อะไรตัวนี้
อะไร
นี่
ไม่รู้
ลูกไอ้
ไงลอย
อ๋อใช่แล้วกระท้อนอยู่ตรงนี้เอง
อันนี้ถ้ามันหนาทึบก็ให้แกตัดแต่งแล้วก็พอมีลูกหนูก็มาให้แกห่อให้เด้อซื
ค่ะ
้อถุงห่อเขา
ค่ะ
ต้องห่อถึงใจกิน
เนี่ยมะรุมมันเกิดขึ้นเองหนู
อืม อืม
ดูสิ หนูกินเป็นไหมแกงมะรุม
นี่แหละที่ว่ามันลุมมันรุ่น
เป็น
แน่เลยมะรุม
นี่มันลุม
กินเป็นค่ะ
ดูเกิดขึ้นเองถ้าหนูจะตัดทิ้งก็ตัด ถ้าไม่ตัดก็ เอาไว้
ค่ะ
ตัดแล้วมันจะตัดครึ่งมือกับทุนแตกใหม่ มันไม่สูง
อันนี้ก็อกล่องทองเด้อ
ค่ะ
อกล่องทอง ไม่ไงลูก แต่ถ้าตัดแต่งแล้วมันจะมีลูกเยอะเลย
ถ้าแต่งจะไม่สูงมัน
ต้นมอน
อืม
มอนกินลูก
ค่ะ
เอาตำลึงทิ้ง
กระลอกมากินกันแล้ว
ต้องเอาตำลึงทิ้ง
เนี่ยตัดตรงเลย
นี่ไงรอยสุกเลย อันนี้สุกแล้ว
รอบกินไหม
เนี่ย
รอบกิน
จะลอกกินน้อยหนาฝ้าย
น้อยหนาฝ้าย
นี่ก็ตัดแต่งอันนี้ก็ตัดแต่งนี่ป้าซื้อมาปลูกตั้งแต่เขานิยมกันใหม่ๆนะแพงจน
ลีลาวดีเยอะนะคะ
ทีนี้พอกิ่งมันเอาไปปักตรงไหนมันก็เป็น รอบบ้านไอ้ตรงต้นเงาะนั่นตัดทิ้งไปเถอะมันเป็นลูกของอันนี้
อืม
นะแต่นะ
มันขาวพวงนี่พันขาวพวง
ค่ะ
มะละกอน่ะป้าไม่ได้ปลูกนะมันขึ้นเอง
ค่ะ
พอขึ้นเองก็กินไม่หวาดไม่ไหว
อืม
อันนั้นก็ข้างต้นขนุนนั่นก็เขาเรียกว่าเชอรี่ไทยนะ
ค่ะ
หนู
ค่ะ
อันนี้ต้นผักหวานนะหนูนะ
ต้นอะไรนะคะ
ต้นผักหวานผักหวาน
ผักหวานหนูชอบ
นี่ไง
จ้ารักษาไว้เด้อมันปลูกยาก ผักหวานน่ะหนูกินเป็นไหมอ๋อนี่แหละ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวก็ตัดยอดมัน
มีสองต้น
อันนี้ต้องเอาออกปลูก
ต้นต้นหนึ่ง
อันนี้เอาออกใต้ต้นเนี่ย
เนาะ
อืม
มันเยอะใช่ไหม
นี่ก็ต้นหนึ่ง
ใช่
มันจะได้ไม่บังอันนี้
มันจะไปบังต้น
แต่ถ้าแต่ง
อ๋อ
นั้นไง
ได้แต่งให้มันมาทางนี้
นี่ก็ต้นหนึ่งนะหนูผักหวาน
ผักหวาน
สองต้น
พวนๆเอาไว้เพราะว่ามันปลูกยากเนี่ยป้าปลูกหลายปีแล้วแต่ว่า
ค่ะ
อันนี้ไอ้ มะตูมแขกจิ้มลาบ
ค่ะ
นั่นตรงต้นนั้นป้าตัดมัน
มาโตยังไหวครับ
เพราะว่ามันเยอะอันนี้ก็ตัดถ้าจะกินยอดก็ตัดเดี๋ยวมันก็แตก
มาโตไว
อืม
อย่าปล่อยให้มัน
ค่ะ
เนี่ยทับทิมก็ไม่มีปัญญาห่อเน่า
อืม
สูงเลยป่าตัดแต่งกันเนาะ สูง
เนี่ยขาดหมด
ต้นลางจืดทำเป็นยาเ
จืดต้น
ล้าง
ล้าง
ป็
จืดฝัก
ลำไส้
นชา
มันเป็นยา
ล้างอะไรได้นะ
นี่แหละค่ะ
เนี่ยเขาเรียกต้นลางจืด
เดี๋ยวมันก็ขึ้นนะรอยเขาตัด
กินง่าย
นั่นไงลูกเต็มเลย
สีแดง
เก็บกินได้นะ ขนุนเหนียว ดกโจน
ต้นที่คุณป้าถ่ายรูปมาทุเรียน่
ใช
นะคะต้นนู้นปะคะ
โอ้โห
ใช่ทุเรียนต้นหน้าบ้าน
ในนา
โหสุดยอด
แล้วก็ต้นตรงนี้มันมีสองต้นไง
เอาในนาไปในนา
อ๋อ
มันก็ตายพร้อมๆกันเนี่ยป้าไม่ค่อยได้อยู่ดู
เนี่ย มันแก่แล้วเก็บใส่รถนี่
นี่ก็ขึ้นเองเดี๋ยวหนูเนี่ย
นี่
ให้น้าแกตัดแต่งหนาฝ้าย
ค่ะ น้อยหนาฝ้าย
ถ้าดูแลตัดแต่งดีๆได้กินเยอะ
ใช่ ไม่นาป้ายเดี๋ยวลอยดูนะลูกใหญ่แล้วดูให้
จ้าน้อยหนาฝ้าย
อืม ฟังค่ะ
นะตัดแต่งเป็นเดี๋ยวมันนั่นก็ตัดแต่งให้ หนูเขาหน่อยเด้อมันจะได้แตกมันจะได้มีลูกปีหน้าเด้อเขาจะได้กิน
อ๋อครับ ครับ อ่า ผสมกระถางแล้วตั้งไหม
แล้วก็ ถ้าสมมุติว่า ฉีดยากันเชื้อรากันอะไรก็มาฉีดนี่ด้วยเด้อ
เอาใส่เดียวกันเลยเนาะสูตรมันจะเป็นสูตรเดียวกัน
จ้าเพราะว่า เดี๋ยวนี้เชื้อรามันเยอะแก้วมังกรน่ะ
อืม
ใช่
ต้องฉีดยาฉีด แต่ ไอฉีดอันนั้นน่ะมันไม่ยากหรอกเพราะว่าที่ป้าทำน่ะป้า ฉีดไอ อะไรล่ะนมกล่อง
อืม
กระยาคู
อืม
ที่บำรุงอ่ะ
โอ้ที่บำรุงมัน
จ้าแค่นั้นเอง
<laughs> กินดีกว่าหนูอีก
<laughs> ฉีดนมไอ บางทีก็กระทิงแดง
<laughs> อ๋อ
ไม่ได้เอาสารเคมี
เอาสูตรครับนี้
อ๋อโอเค
เดี๋ยวหนูแบบ
จ้า
ค่ะ
สูตรนั้นนะ
แต่งแล้วนะหนู
ค่ะ
ตัดแต่งแล้วอยู่แต่
ค่ะ
นี่เนาะ
ต้นนี้ชื่อโชคอนันต์
โชคอนันต์ค่ะ
จ้า อันนี้อกร่องทอง
อกร่องทอง
จ้า
ค่ะ
ตอนมาจากต้นแม่มัน
อืม
อันนี้ก็มะยงชิดนะหนูเนี่ยพอปลูกไปมันก็เลยดันกันมีลูกแล้ว
ตรงนี้เราเปิดออกนี่
คุณป้าระวังหัวนะคะ
มันดันเข้าไปนะ
ต้องหามะยงชิดนะพี่
เนี่ยมะยงชิดมีลูกแล้ว
นะ
เอามะยงชิดไว้ดีกว่า
พอ ให้นาเขา
อ๋อ
ใช่แล้วตัดตรงนี้ออกตรงนี้ออกซะนี่
สังสางให้ตัดแต่ง
อ่า
นี่
นาแยกเป็นต้นๆไปไม่งั้นหนูงง
ใช่
อันนี้พี่ลังกาสาต้นแม่มันไงทีนี้เม็ดมันกระเด็นไปตรงนั้น
<laughs> ค่ะ ที่ทางนู้น ค่ะ
เนี่ยให้นาแกตัดแต่งเด้อนี่
ค่ะ
โอ้นี่อันนี้ต้นไหนนะ
ตัดแค่นี้เลย
ใช่มันจะออกลูกเลยของผมนี่ปลูกสองต้นมันก็มันแน่น
จ้ะ พอตัดแค่นี้เดี๋ยวสักหน่อยมันก็แตกแล้วก็มันก็มีลูก
ออกลูก
นี่มันยังไม่ตายใช่ไหมคะ
เลย
ไม่ตาย
อย่างมันตายยากครับ
ตัวอะไรนะต้นอะไรนะคะ
มันเบอรี่
อ๋อมาเบอรี่
นี่ไงนี่ไงดิลูกมัน
ลูกมันจะ
อ๋อ
นี่แต่ว่าถ้าแตกปุ๊บแตกกิ่ง
โอ้นี่ตะลิงปิ
ดำ
ปุ๊บมันจะใหญ่
งหนู ยาง
ค่ะ
เขาเรียกมอนนะมอนไอ้
มาเบอรี่
นั่นแหละ
ค่ะ
อันนี้ตะลิงปิง
ค่ะตะลิงปิง
นั่นไงจะลืมปี อันนี้ตัดพุ่มใหม่เลยนี่มันแตกใหม่
ถ้าเวลามันมีลูกนะมันจะตามนี่อย่างดกเลยนั่นเห็นไหมลูกมันเนี่ย
เพราะว่าต้นไม่ตายหรอกนี่
แต่มันเหลือนิดเดียว
อืม
นู่นน่ะพวงบนนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
ก็
มันอยู่ข้างบนนู่นน่ะ
อ๋อ
เดือนที่แล้วไงมันออกเยอะนี่ออกตามต้นนี่
เห็นไหม ใช่ไม่กินทะเล
แม่รอยมันหล่น
เก็บได้ไหมคะ
จ้ะ
ได้
กินได้จ้ะเขากินจิ้มพริก
เปรี้ยว
อุ้ยหล่นค่ะหล่น
เกลือ
กินพริกเกลือแล้วเปรี้ยวนะ
อ่าหล่นเต็มเลย
ให้ชอบเปรี้ยว
อันนี้มะม่วงต้น
แต่มัน
มันหล่นมาเกิดเองเด้อ
อันนี้
แต่ว่าเขามา
ดินดีมากค่ะ
ลุงแผ่แกมาทาบกิ่งให้นะกิ่งนะมันเป็น อะไรล่ะ มหาชนก
อ๋อเป็นสองชั้น
แต่ต้นมันเป็นมะม่วงแก้ว
มะม่วงแก้วแล้วก็กิ่งเป็นมหาชนก
แรงแข็งแรง
จ้ะแก้ว แก้วบ้านนะไม่ใช่แก้วขมิ้นอันนู้นมันแก้วขมิ้นมันคนละอัน
ค่ะ ค่ะ
แก้วบ้านเรา
แก้วบ้านเขาดองใช่ไหมป้า
จ้ะ จ้ะ
บักแก้วม่วงแก้วเนี่ยเขาดอง
จ้ะจ้ะ
นี่แหละที่เขาดองเอาม่วงแก้วบ้าน
จ้ะที่เขาดองขาย
อ๋อ
ก็มันก็จะหากินยากเหมือนกันม่วง
เนี่ยหนูก็ตัดแต่งแต่อันนั้นถ้าไม่เอาก็โค่นทิ้งไปหนู
ก็ดอง
ต้นไหนคะ
น่ะแต่ตรงนั้นก็มี
ไปติดรั้วน่ะ
สองต้นต้นอันนี้
แต่ว่าแต่งได้แต่งเพราะว่าเราไม่แต่งมันสูงมันแล้ว
แต่งโคนเลย
จ้ะ
พอแก้โคนมันแล้วเราพุ่มมันออกลูกมัน
มาเบอรี่ค่ะ
แต่งก็ได้
จะได้กินลูกได้
เนี่ย
นะแต่งก็ได้
สัก100 เมตร ไปเส้น
นี่มะละกอเอามะละกอไปตำต้มเด้อวันนี้
เขาว่ามะละกอปลูกในบ้านไม่ดีใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไร
เหรอคะ
อย่าไปเชื่อ
ไม่ต้องถือใช่ไหม
ลองถือ
เขาก็ปลูกกันทุกคน
หนูจะถามว่าอาบ่อนี้บ่ออะไร
บ่อน้ำเก่าเขาครับ
บ่อน้ำเก่า
อันนี้มันขึ้นเองเด้อเนี่ย
มะขามอะเหรอคะ
จ้า
อืม
อันนี้ก็อกล่องทองนะหนูอกล่องทองต้นเก่าต้นแก่ของเขา
ค่ะ
ที่ว่าป้าให้เขาเอาตอนแล้วไปปลูก
อืม
อันนี้เจ้าคุณทิพย์นะหนูเนี่ย
เจ้าคุณทิพย์
จ้ะตัดแต่งมันซะ
ค่ะ
เพราะว่าป้าไม่ได้ตัดแต่งมา2 ปี 3 ปีแล้ว
อืม
อันนี้เจ้าคุณทิพย์นี่เปลือกมันจะไม่คือกัน อันนั้นอกล่องทอง
อ๋อ
อกล่องหรือแก้วนี่แหละแต่อันนี้มันเจ้าคุณทิพย์นี่
ค่ะ
กินอร่อยอยู่
อืม
แต่ว่าปลูกยาก
อืม
กา
เพกาบ้านเรา
อุ้ยแม่คะ เพกา
รู้จักไหมต้นเพกา ผักลิ้นฟ้าที่เขายาวๆที่มันก็จะเอา ผักมันจะยาวๆหรอก
อ๋อ
มันจะออกขมๆ
อ๋อ